จารณานะครับ เดี๋ยวผมอนุญาตให้ดูเป็นอย่างนี้นะครับ คือ 1 ดูทรงดูพิมพ์นะครับ ดูทรงดูพิมพ์นะครับ แล้วก็ดู ธรรมชาติของเส้นรอยตัดนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เทคนิคเลยแล้วกันนะครับ จะได้เข้าใจง่ายนะครับ นอกจากความสวยงามพิมพ์เนื้อทรงนะครับ เดี๋ยวผมจะวาดรูปไปดูนะครับ เดี๋ยวผมจะวาดรูปไปดูเสร็จเนี่ย เดี๋ยวผมจะ ให้ดูเนื้อหาจะได้อธิบายให้แฟนเพจเข้าใจกันแบบง่ายๆนะครับ ผมให้เทคนิคนะครับแฟนเพจ คือพระเหรียญมีรอยตัดถูกต้องไหมครับพระเหรียญ มีรอยตัดถูกต้องไหมครับ เนื้อผงก็มีเส้นรอยตัดเช่นกัน นี่นะครับ ผมอนุญาตนะครับ เราจะจินตนาการอย่างนี้นะครับแฟนเพจ ไอ้เรื่องความสวยงามเนี่ยเดี๋ยวค่อยมา present กันนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตหลบมันนี่ก่อน การจินตนาการอย่างนี้นะครับแฟนเพจนี่นะ มุมเนี่ยแฟนเพจดูนะครับ ผมจะเอาเฉพาะมุมที่มันเด่นๆของสี่เหลี่ยมนะ มุมที่มันเด่นๆผมที่ต่างว่ามุมนี้นะ มุมนี้ทั้งหมด กับมุมนี้ทั้งหมด นะครับ มุมบนนะครับ กับมุมทางขวามือนะครับ บนกับขวามือนะครับ มุมนี้กับมุมนี้จะเป็นอีกลักษณะหนึ่ง มุมนี้กับมุมนี้จะเป็นลักษณะหนึ่งอย่างนี้ครับ นี่นะครับ มุมที่ผมต้องการ present คือตรงนี้กับตรงนี้ นะครับ สมมตินี่เป็นขอบ สมมตินี่เป็นขอบ นะครับสมมตินี่เป็นขอบ มุมเนี้ย กับมุมเนี้ย เส้นรอยตัดค่อนข้างจะคมลึกชัด นะครับ จะคมลึกชัดเป็นเส้นตรงเลย นะครับ เป็นเส้นตรงนะครับ ส่วนมุมนี้ ก่อนนะครับ ตอนเรียนศิลปะก็ไม่ตั้งใจเรียนด้วย <laughs> มุมนี้กับมุมนี้เนี่ย ซึ่งมุมนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมีการฝังตะกรุดอยู่ ที่มุมแบบนี้อยู่แล้วนะครับ ตะกรุดจะอยู่ตรงมุมนี้อยู่แล้วนะครับ ใต้ฐานนะครับ นะครับในตะกรุดที่ว่าตะกรุดนะครับ นะครับ บางองค์โผล่ไม่โผล่ไม่เป็นไรโผล่ไม่โผล่ไม่เป็นไรนะครับ แต่ตะกรุดจะอยู่ใต้ช่วงนี้ ตะกรุดจะอยู่ช่วงนี้ นะครับ ถ้าโผล่ก็จะได้ มุมนี้ก็คือมุมนี้ ขอกำลังใจก็ฝากกดแชร์ได้นะครับสมมุติเส้นรอยตัดตรงเนี้ย ผมไม่ต้องขีดดีกว่า ผมไม่ขีดเพราะมันไม่ค่อยมี ถ้ามีมันก็จะบางๆ มันก็จะไม่ได้เด่นชัด แต่สองจุดเนี้ยมันจะชัดมาก ถ้าพระแท้เนี่ยสองจุดนี้จะชัดมาก นะครับ ก็อาจจะติดฟังผมนะครับ คมมากคมน้อยมี แต่ธรรมชาติมันจะต้องเป็นประมาณนี้ แต่สองมุมเนี้ยมันจะไม่ชัดมาก อันนี้คือการพิจารณา ความแท้ในกรณีที่อยากให้แบบน็อกๆไปเลยนะครับ แต่จริงๆถ้าคนแม่นเนี่ยเราดูทรงพระอ่ะรู้แล้วทรงพระดูเนื้อดูพิมพ์จบ ไม่ยาก นะครับเดี๋ยวผมจะจำเทคนิคนี้ไว้นะ ซึ่งเทคนิคนี้เนี่ย พระกรรมฐานก็จะใช้ลักษณะคล้ายๆกันแต่มุมไหนเดี๋ยวผมยังนึกก่อนนะเดี๋ยวไว้กรรมฐานค่อยมาว่ากันก็จะมีลักษณะเส้นรอยตัด เอาว่าพระปิดตาเหรียญมีเส้นรอยตัดพระผงก็มีเส้นรอยตัดโอเค แต่ถ้าเป็นปิดตาเนี่ยเส้นมันจะไม่ชัดอันนี้มันจะชัดมากเดี๋ยวผมไม่ดู เดี๋ยวผมขออนุญาตหยิบให้ดู การพิจารณาความแท้นะแฟนเพจนะ ผมหยิบเลย เนี่ยนะครับพระศิวลีเนี่ยผมบอกก่อนศิวลีเนี่ยจะไม่ว่าจะเป็นทรงไข่หรือทรงสี่เหลี่ยมเนี่ยความสวยอันดับหนึ่งสำหรับผมเลยนะเราเอาที่หน้าก่อนหน้าติดคมชัดจะพบเจอน้อยถ้าหน้าติดคมชัดนี่ถือว่าสวยแล้ว นะครับเนื้อเป็นอันดับสองเนื้อยิ่งโซนเกสรยิ่งเข้มยิ่งแพงใบลานยิ่งเข้มยิ่งแพงจบนะครับแต่หน้าจะเป็นอันดับหนึ่งนะครับ การพิจารณาของสี่เหลี่ยมนะครับเห็นไหมครับขอบเนี่ยจะแค่นี้เอง ไม่หนานะครับพระเนี่ยถ้าขอบหนาขอบเถอะทะ ก็มีโอกาสไม่ใช่ละคือพิมพ์มันต้องพิมพ์เดียวกัน นะครับขอบจะหนาแค่นี้ นะครับ ศิวลี หน้าตาก็ถือว่าองค์นี้ก็ถือว่าติดพอใช้ได้นะครับ กติเส้นสังกติต่างๆคมลึกชัดเนื้ออย่างนี้ดูง่ายนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตให้ดูธรรมชาติก่อน นะครับแล้วก็ด้านหลัง เห็นไหมครับ ก็จะเป็นในพิมพ์ก็คือเดี๋ยวผมซูมใกล้ๆนะ หลวงปู่โต๊ะยันตีนิสิเงวัดประดู่จิมพี เห็นไหมครับ แล้วก็ใต้ฐานก็อันนี้ตะกรุด จะหนึ่งดอกทั้งคู่เป็นเงินแปะตังเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมให้ดูองค์นี้ องค์นี้ ค่อยๆไปค่อยไปครับแฟนเพจง่ายๆสบายตา หลวงปู่โต๊ะยันตีที่เหงียววัดหนึ่งพีแม่ครับหลังสององค์นี้ยังยันไม่เหมือนกันเลยองค์นี้คมกว่าองค์นั้นการมีความคมลึก แต่ละองค์ไม่เท่ากันนะครับ เดี๋ยวผมพลิกด้านหน้าตะกรุดก่อนก็ได้ปุ๊บ เห็นไหมครับหนึ่งดอกเงินแปะตังโอเค นี่ครับ เส้นหญ้ามีคราบอิ่วขึ้นนะครับน้ำมนต์มีอิ่วนะครับ จมูกปากคางอาจจะมีการซ้อนของเนื้อไม่ประสานกันตรงนี้มีขีดนะครับคมลึกกติชัดเจนขอบเห็นไหมครับ จะมีความคมลึกลงไป นะครับแล้วก็จะหนาประมาณนี้ไม่หนากว่านี้นะครับไม่เถอะทะไม่เถอะทะ เดี๋ยวผมขออนุญาตได้ชมจุดที่ผมให้ present นำเสนอ เอาองค์นี้ก่อน อันนี้ขอให้ดูทั่วไปก่อนนะแล้วเรากลับมาอันนี้เป็นระดับสุดท้ายนะครับเพราะบางทีพระอยู่ในกรอบทองอยู่ในเรื่องปฏิการน้ำเนี่ยเราจะแยกกันยังไงคือพระเนี่ยถ้ามาเปลือยเนี่ยมันง่ายแต่ถ้ามาอยู่ใน option เช่นอยู่กรอบทองปฏิการน้ำกันดูยังไงก็ ดูธรรมชาติดูพิมพ์ เท่านะครับ อันนี้เปิดใช้มือถือเครื่องนึงไลฟ์นะครับอีกเครื่องนึงความจำเต็มนะครับดูเนื้อนะครับ เห็นไหมครับ องค์นี้ถือว่า สำหรับผมหน้าตาติดอย่างนี้ผมถือว่าถ้าเอาตรงๆก็ไม่โขกกันก็สักประมาณ พอใช้ได้นะครับไม่ถึงกับคมมากแต่ให้ดูขอบครับ นี่ครับเนื้อมีอิ่วขึ้นด้วยนะครับอันนี้เป็นเกสรโซนเข้มทั้งคู่นะครับ นี่เนี่ยดูง่ายเลยครับจับมาเนื้อนี่แท้ครับ ผมไม่ดูด้านหลังนะครับ สวัสดีทั้ง28ท่าน30ท่านนะครับท่านใดไม่ดูไลฟ์สดเดี๋ยวย้อนดูในคลิปเอาแล้วกันนะครับ ความรู้อยู่ที่ใฝ่หานะครับเรียนรู้ได้เลยครับยินดีต้อนรับ ทุกท่านนะครับใครมีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะจะขายติดต่อปิติ31ได้เลยนะครับ รับเช่าทุกรุ่นทุกพิมพ์นะครับ นี่นะครับต่อไป ผมจะให้ดูตะกรุดนะครับบางองค์โผล่ไม่โผล่ไม่ได้ประเด็นนะครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวก่อนจะไปดูรอยตัดผมให้ดูธรรมชาติก่อนติ๊กต่างว่าเลี่ยมทองมา นะองค์นี้หน้านี่จะชัดกว่าองค์เมื่อกี้อีกนะครับแต่คางเนื้อไม่ประสานกันนิดนึงนะครับแต่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่เนื้อได้จัดมาก เนี่ยเนื้อได้จัดมาก เห็นคราบฝุ่นนะครับเนี่ยฝุ่นพวกนี้ดูง่ายเลย นะครับ สิวลีสี่เหลี่ยมนี่ถือว่าหายากนะผมบอกแฟนเพจเลยสร้างน้อยแล้วก็ รวมเกสมันมีแช่น้ำมนต์ด้วยครับเนี่ยคราบพวกนี้นะ เตะตาจริงๆเลยคราบพวกนี้จับมาแท้แบบ เตะตาเลยนะ แฟนเพจนะครับ คือพิมพ์ถูกเนื้อถูกจบต่อไปนะครับให้ดูตะกรุด เห็นไหมครับมีตะกรุดเขาจะม้วนก่อนนะครับแล้วก็อาจจะบูบี้มาจะแรงกระแทกนะครับโอเคต่อไปผมขออนุญาตให้ดูจุดที่ผมโฟกัสไว้ ว่าเป็นอย่างที่ผม ชี้ชัดหรือไม่ เป็นอย่างที่ผมวิเคราะห์ไว้หรือไม่นะครับแต่ถ้าแฟนเพจท่านใดดูไม่เหมือนผมไม่เป็นไรนะครับการดูนี่มันเป็นทักษะของแต่ละคนความเบสิกของแต่ละคนดูแล้วแต่ไม่มั่นใจว่าเหมือนกันหรือเปล่าแล้วแต่นะครับอันนี้เป็นการดูของผมแล้วกันนะครับโอเคผมขออนุญาตจับดูมุมนี้องค์นี้ก่อนแล้วมุมนี้องค์ต่อไปกับมุมนี้นะไอ้มุมนี้กับมุมนี้นะว่าจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าเพราะมันเส้นมันจะชัดไงไอ้สองอันมุมเนี้ยมันเส้นมันมีแต่มันบางเอาเฉพาะที่มันโฟกัสก่อน จับมาเจ๊งหนอซาปั๊บมา เห็นไหมครับ นี่ผมยังไม่ต้องเข้ากล้องเลยแฟนเพจข้างหลังมั้งเห็นไหมครับ เนี่ยเสี้ยนมันจะชัดเจนเลยไหมครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมซูมดีกว่า เพื่อนผมใช้มือถือ iPhone อีกตัวหนึ่งนะครับเพื่อนตัวนี้อีกตัวหนึ่งความจำอีกตัวที่กล้องชัดกว่าความจำเต็มนะครับแต่ตัวนี้พอใช้ได้ครับ กันนะแฟนเพจโทษนะครับขอโทษ จบ เห็นไหมครับ กันนะเดี๋ยวขออนุญาตมันน่าจะถอนออกไปได้อีกเข้านะครับ โอเคได้ละ เวลาเราซูมปุ๊บมันจะเสียธรรมชาตินี่ครับ เห็นไหมครับมันจะมีเส้น นะครับเส้นรอยตัดมันจะคม แล้วมุมนี้นะครับ มุมนี้ก็จะมีเหมือนกันเห็นไหมครับชัดเลย เห็นไหมครับ โอเคนะ แต่ถ้ามุมเนี้ย มันจะไม่ค่อยชัดมันก็จึง ใช้เป็นทฤษฎีเรียบ เราการจำอะครับเราต้องดูอะไรที่มันชัดๆนะครับมุมนี้จะเป็นคล้ายๆกับ ไม่ค่อยมีเส้นรอยตัดอะไรมาก เห็นไหมครับ แล้วยิ่งใต้ฐานนี่ยิ่งไม่มีเส้นอะไรไม่มีอะไรชัดเจน คือเส้นไม่ชัดเหมือนกับสองมุมนั้น โอเคนะครับให้ดูองค์หนึ่งองค์นี้น่าจะคมกว่า นี่นะครับ เห็นไหมครับเส้นเห็นไหมครับ โอเคนะครับเดี๋ยวดูอีกมุมนี้ เห็นไหมครับเหมือนกันเลยจะคมแบบเส้น แล้วให้ดูสองมุมนี้สองมุมนี้จะเส้นไม่ชัด ส่วนใหญ่ที่พบเจอมันก็ประมาณนี้